ถ้ามึงมึงมีเฮี้ยนี่อยู่อ่ะพูดจาคุยอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย
ขนาดขนาดขนาดเมื่อเมื่อเช้ามาถึงมึงยังไม่ยังไม่ขอโทษเลยมึงยังมาถึงแบบแย่งขายก็ได้เลยพี่เดี๋ยวจ่ายเงินจบจบพี่
ไม่มันจะขอโทษไหมก็มันบอกอยู่ก็มันแย่งขายกันได้
เออมันแย่งขายก็ได้ปล่อยปล่อยมันไป
ไว้เปียก
ถึงบอกไงมันทำได้เว้ยแต่มารยาทมีปะล่ะพวก
คือมันเกรงใจกันสักนิดนึงมันก็มันก็โอเคแล้วอ่ะน้องจริงๆนะ
ครับพี่
มึงก็รู้อยู่กูกับไอ้ฟ้ามันสนิทกันมันมันนี่ด้วยกันอ่ะแต่มึงทำตัวแบบเนี้ยมันทำให้คนคนในแก๊งเขาไม่ไม่ไม่ชอบหน้ากับการที่มึงทำตัวอย่างเงี้ย
ให้ทำเหล็กกับท้องครบหรือยัง
ทางพี่ว่าได้ทำมันเสาร์วันศุกร์วันศุกร์
เอออ๋อ
วันนี้ก็เสร็จแล้วจริงสองอย่างทำทำ
เออเนาะผมว่าจะไปทำ
อะไรอะไรเออกูลองฟังอยู่กูฟังอยู่กูฟังอยู่ใจเย็นซอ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 เปิดรักเขาโอซีอะไรนะเปิดรักเขาโอซีใครโอซีวะมึงไงทำไมเปิดรักเขาโอซี
อะไรโอซีวะ
หลงอะไรหลงรักเขาโอซี
หลงรักโอซี
นี่นอนทำอะไรครับเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลนี่นอนนอนนอนทำอะไรครับเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
หลงรักสาวไฟเอ็มอะพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามก่อนแล้วเอาข้ออยู่
ไอ้เย้ยวันนี้แม่งปวดหัวจัดเลยแป๊บนึงนะครับขอดูราคาขอดูยอด เล่นไม้ก็แพ้อะไรก็แพ้เมื่อไหร่เขาจะแต่งกันนะพี่โห
หมีหมี
โอเค
ใช่ครับ
เนี่ยไอ้ตัวเหี้ยนี่เลยเนี่ย
อืมเข้าใจอยู่ พี่เปาสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวน้อง
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไวต้าเป็นใหญ่ที่นี่เหรอวะ
มึงคุยกับเขาเลยบูเมื่อวาน
ครับพี่
คือ คิดว่าแบบว่าเราสนิทกันแล้วแบบว่าจะพูดอะไรก็ได้เหรอหรือว่าแบบไม่ต้องเกรงใจกันเลย
อุ้ย
พูดว่าอะไรเหรอพี่
พูดว่าอะไรอะเมื่อเช้าพูดว่าอะไรว่าอะไรครับ
ผมก็บอกว่าจุดสิบมันแย่งกันขายได้ไม่ใช่เหรอพี่
ใช้น้ำเสียงแบบไหนอะเวลาพูด
แบบแบบนี้เลยพี่แบบนี้เลยพี่ไม่ได้กวนตีนพี่
มันมีสองจุดถูกปะเลขจุดหนึ่งก็มาแย่งตัดถูกปะ
ใช่ครับพี่
อ่าแล้วแล้วพอแล้วพอเรียกไปคุยด้วยก็คือพูดเหมือนแบบโยนขี้โยนเยี่ยวอะไรถูกปะเอาเงินให้จะพูดแบบจะเอาเงินแบบ ให้อะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
คิดว่าเงินแก้ปัญหาเหรอ
ไม่ปกติมันก็แย่งขายได้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่แต่เข้าใจไหมว่ามันมีสองจุดอะควรแบบแบ่งแบ่งกันสักจุดหนึ่งได้ปะล่ะ
เสียงโคตรเหมือนไอ้บอล
แต่นี่คือคือเราไม่แบ่งไง แล้วแบบมาถึงก็ เดี๋ยวผมแลกกับหนึ่งแสนครับพี่เดี๋ยวจะจบจบหนึ่งแสนครับพี่
ครับ
มันมันคือมันไม่ใช่อ่ะนะ
หนึ่งห้าหกครับหนึ่งห้าหก
ผมเข้าใจอยู่ว่าว่าคือมันแย่งขายกันได้แต่แต่ในเมื่อเป็นเป็นเรื่องของผลประโยชน์อ่ะมันมีสองจุดอ่ะก็แบ่งขายกันก็ได้สักคนละจุด ถ้าจุดเดียวแล้วมาแย่งขายอันนี้ผมไม่อะไรเลยไงมันมีสองจุดไง แล้วแล้วแล้วคือที่ติดใจคือติดใจเรื่องเรื่องคำพูดด้วย
คำพูดยังไงเหรอพี่
แล้วเจรจาได้เป็นต้องเป็นหมอเก็ต
คือเอางี้ดีกว่าไม่ไม่เป็นไรก็ได้ไม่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 เป็นไรก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้มึง
ไม่ได้กวนตีนพี่นะพี่
ไม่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 เป็นไรงั้นก็ถือว่าแย่งขายกันได้งั้นถ้าเกิดเวลามีอะไรมึง มึงก็กับกูก็คุยกันยากแล้วแค่นั้นเอง ถ้ามึงมึงมีเฮี้ยนี่อยู่อ่ะพูดจาคุยอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย
ขนาดขนาดขนาดเมื่อไอ้เมื่อเช้ามาถึงมึงยังไม่ยังไม่ขอโทษเลย มึงยังมาถึงแบบแย่งขายก็ได้เลยพี่เดี๋ยวจ่ายเงินจบจบพี่
ไม่มันจะขอโทษไหมก็มันบอกอยู่ก็มันแย่งขายกันได้
เออมันแย่งขายก็ได้ปล่อยปล่อยมันไป
โอ้ยเปียก
ถึงบอกไงมันทำได้เว้ยแต่มารยาทอะมีปะล่ะ พวก
คือมันเกรงใจกันสักนิดนึงมันก็มันก็โอเคแล้วอ่ะน้องเอาจริงๆนะ
ครับพี่
มึงก็รู้อยู่กูกับไอ้ฟ้ามันสนิทกันมันมันนี่ด้วยกันอ่ะแต่มึงทำตัวแบบเนี้ย มันทำให้คนคนในแก๊ง เขาไม่ไม่ไม่ชอบหน้ากับการที่มึงทำตัวอย่างเงี้ย มึงว่ามึงมึนปะล่ะที่มึงทำอย่างนั้นอ่ะ
ครับพี่
อ่าครับครับพี่คือ
มึงแกล้งบ้า
ขอโทษด้วยครับ
น้ำเสียงมัน
เฮียตึงจัดอะ
แต่บูมก็ขอโทษเขาไป
ผมขอโทษด้วยครับ
แล้ว แล้วเมื่อเช้าอ่ะได้ไปพูดอะไรกับแก๊งตัวเองปะ เรื่องตรงเนี้ยไปพูดอะไรไหมครับ
ก็บอกไอ้เรื่องนี้ไปพี่
บอกว่าอะไรครับ
ว่าแย่งขายจุดสิบตัดหน้า
อะไรถอย
ไม่มันมันมีอะไรมากกว่านั้น
มันต้องถอย
ไม่พูดเองนะ
และชมพูฟังอยู่ตรงเนี้ยทำไมกูจะยืนไม่ได้วะ
ผมขอพูดความจริงนะ
เร็ว
รับรับหลังอะไรพวกผมไว้
พี่ติมมานี่ดิ เดี๋ยวว่าง
เฮ้ยพูดดิ โอ้
ไม่คือเมื่อเช้าอะมึงไปพูดอะไรไก่เต็ง
ผมก็บอกว่าถ้าเขาจะตีเรื่องเรื่องนี้แล้วแต่เขาเลย
ไม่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 มึงไม่ได้พูดอย่างนี้มึงเอาให้ชัวร์ก็แล้วแต่อะไร
กูก็มีสิทธิ์ยืนฟัง
ใช่ให้ผมพูดไปไหนพี่
ชิวๆถ้ามันถ้าถ้ามันถ้ามันจะด่าก็พี่เปาออกไปหน่อยครับกูก็ออกแค่นี้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ด่ากูกูยืนไม่ได้เหรอ
ก็พูดไปเลยก็บอกไปเลย
ก็เองยังยืนยันในสิ่งที่เองทำคิดว่ายังถูกต้องอยู่ใช่ใช่ปะล่ะ
มันไม่ผิดหรอกถ้าแก๊งมึงโตกว่า แต่ว่าการที่มึงวางตัวแบบเนี้ยกูรับรองได้เลยว่า ถ้าถ้าเป็นแก๊งอื่นที่ใหญ่กว่าแล้ว เอาง่ายๆกูพูดตรงๆนะถ้าไม่มีฟ้ายืนตรงเนี้ยมึงโดนกูกระทืบกันแล้ว
พี่เปาพี่เดี๋ยวผมมานะ
ครับ พี่ผมขอโทษด้วยครับ
ก็คือมึงคือมึงคือมึงเจ๋งว่างั้นที่มึงจะพูดว่า จะตีเรื่องนี้ก็ตีมึงคิดว่าไง คือแบบแก๊งเป็นควยอะไรก็ได้แบบ อยากจะตีแก๊งกูแบบอยู่ในแก๊งกูโนสน แก๊งอยากโดนตีเพราะมึง มึงจะพูดอะไรไม่ห่วงไม่เคี้ยไม่คิดหน้าคิดหลังเลยเหรอ
ถูก
มึงคิดว่าแบบยังไง ชีวิตมึงไม่มีค่า มึงก็ปล่อยให้ตัวมึงเป็นคนเดียวไปดิ คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบมึงนะทางแก๊งอ่ะ มึงคิดว่ามันถูกอะที่พูดงั้นอ่ะ เรื่องที่มึงทำอ่ะ มันคือการกวนส้นตีนมึงจำไว้ด้วย
ถูก
ครับพี่ขอโทษครับ
ครับพี่เลี้ยงหนาวะฮะ ตะกะมึงโง่จัดเลยมึงรู้ตัวปะเนี่ยไอ้โง่
เฮีย
เปียก
เปียกเขามีโปรเทคนะ
เปียก
ไอเปียกไอเปียก
คือเข้าใจว่าไอ้บูอันเนี้ยพี่จะบอกก่อนมันพี่มองว่ามันมันมันก็คือมารยาทอย่างเมื่อก่อนเราก็เคยจะไปซื้อเรื่องเวลนี่ เรื่องที่เราไป โดนจกปูนตัดหน้าหรืออะไรอ่ะ ถูกปะ มันถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอก
ถ้าพี่ไปแหลมบอกอ๋อตั้มเพิ่งแพ้เพิ่งโดนหัว พี่โดนเพิ่งโดนไม้ขี้หัวพี่ตอน airdrop ป่ะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าแหลมปะ
แต่ถ้าพูดตามตรงมัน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 ก็เรื่องมารยาท
คืออันนี้จะพุ่งตรง
ไอ้ที่เขาติดใจอ่ะเขาไม่ได้ติดใจเรื่องเรื่องที่เองไปแย่งขายตัดหน้า เพราะเพราะว่ามันมันมันทำกันได้อยู่แล้ว แต่หลักๆอะมันคือเรื่องคำพูด อันเนี้ย ที่ตั้มมันบอกพี่อ่ะ
ตั้มตั้มที่ตั้มโดนไม้ขี้หัวพี่ airdrop ทำพี่ถามพี่พี่กดตั้มกดไหม
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับพี่
เนี่ยเข้าใจว่าอะไรเนี่ยคุยกับฟ้าให้ฟังหน่อยดิ ในในลองอธิบายให้ฟังหน่อยกับกับสายฟ้าว่า
พี่ไม่อยากแหลมครับ
ว่าที่พูดไปเนี่ย ที่เมื่อกี้กูด่ามึงไปอะคือมันมันหมายมันสื่ออะไรบ้างไหนมึงอธิบายได้ไหม
มารยาทครับพี่
ยังไงเนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงแพ้มาอะไรกันวะจะตีก็ตีกันเลย
พวกพวกกูตรงเนี้ยด่า
ไอ้เหี้ย
มึงเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
สมมติ
กับการที่มึงพูดว่าแบบเขาจะมาตีเรื่องนี้ก็ตีหรืออะไรเงี้ยคือนี่หัวมึงคิดอะไรอยู่ไหนมึงลองลองลองอธิบายดิ
เราลองไงเราลองไงเราลองเราลองเซิร์ฟไงเราลองเราลองว่าแบบอันนี้ไหมเราลองว่าเราโอเคไหมมันเราเราไหวไหมเราโอเคไหมอะไรเงี้ยเนาะปะแบบเฮ้ย
โอเคไม่เป็นไรไอ้ฟ้ามึงก็เช็คเอานะกูว่ามีนี่ต่อกูว่าน่าจะแย่ว่ะแก๊งมึงก็ไม่มีอะไรหรอก
ไม่
เพราะยังไงมันก็
เป็นผมผมแทงพี่
ไม่แทง
ฟ้าว่าไง
มันก็น้องในแก๊งกั้ว
พวกมึงก็จำไว้สิสูตรพวกมึงทุกคนทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นฮิโรชิหรือว่าไดมอนด์เฮดหรือว่าแก๊งอะไรก็ก็ I have you ทั้งนั้นน่ะไอสัตว์มึงก็ตีกันทำไมวะไอ้เหี้ย
แค่อยากให้มึงคุยกับมันอ่ะมึงก็รู้ถ้าเป็นอย่างคนอื่นอ่ะมันอาจจะซวยแล้วไง
พวกนี้ไม่รู้เรื่องนะ
พูดอะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้เรื่อง
มีที่ไหนพูดให้คนอื่นไอ้แก๊งตัวเองโดนกระทืบอ่ะมึงหลุด protect ได้นะแบบเนี้ยมึงคิดว่ากูไม่แทงเพราะว่าแบบนี้มันมันมันไม่ใช่นะกูบอกเลย
ไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่างนี้ I have เนี่ย
ตั้มก็นั่นแหละก็ตามนั้นแหละมึงก็
จะมีแค่นั้นแหละฟ้า
อันนี้ I have เนี่ย
เออเอ้ยเองชื่ออะไรนะบูเหรอ
ครับพี่
นี่ก็ I have I have กันหมด
มึงก็อย่าเอานิสัยแบบเห็นแก่ตัวมาใช้กับหมู่รวมรู้ปะ
ครับ
คนอื่นเขาจะเดือดร้อนไม่รักตัวเองแล้วลืมคนอื่น
ถูกพูดอะไรอ่ะ
ผมขอโทษนะครับพี่
ฟ้านั้นก็ไม่มีอะไรแล้วพวกพี่ไปละ
ไม่มีแล้วละพะ
ขอบคุณครับพี่
คนละจุดคนละรู้สึกกันเลยอย่างเว้ย
เปียกน้อง
อยากเจอพี่เปา เอส เอ็ม ดีร้านเอ่อริมเลจังไม่รู้กล้าป่ะหกหกธนาคาร
เจ๊เจ๊มีประกันตัวไหม
เขาเขาพูด
เขาไม่ยินหรอก
เราไปเล่น
เกณฑ์เกณฑ์อยู่ไหนเกณฑ์
อยากเจอกับไม้ลงสีร้านธนาคาร
ก็เพิ่งโดนใน airdrop มายังไม่เข็ดเหรอครับผม
วันนี้เราไปเลยพี่เปาป่ะพี่เปาเราไปเล่นธนาคารเนี้ยนะ
โดนใน airdrop ยังไม่เข็ดหรือเปล่าครับน่ะอันนั้นนะครับ
แล้วกูไปยังไงแล้วพวกเราเป็นไงบ้าง
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้หัวโลนี่ใครเนี่ย
ว้ายว่าแต่เราเราเชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้หัวโลนี่ใครครับเนี่ยอันนี้เสือ
ชื่อโอ้ยมันจะชนที่อะไรวะ
อย่าชนนี้
อันนี้อันนี้หัวเฮ้ย
พี่พี่
พี่เปาดิเปา
แต่ประเทศมันเลือนทุกตัวเลยหรือไงเนี่ย
อะไรอะไรอันนี้
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อันนี้อันนี้หัวร้าน โอ ซี เอ็น ไอ ซี เลยป่ะครับเนี่ยอันนี้
มีผมข้าวหัวร้านไหนเนี่ย
พี่เปาพี่เปาไอโอชาแบบมันล้นไอเนี้ยล้นยันโออ่ะพี่
โอ้
รอมอไอโอชา
พี่เปาครับไอ ไอครับสาขาบางแสนเนี่ยเอาเสาดึงเสาเข็มออกได้ไหมเนี่ยไปแอบขโมยเสาเข็มได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับคิดถึง
อะไรนะ
คิดถึงนะครับ
แก่ ครับคิดถึงเหมือนกันครับพี่ชาย
ใช่ครับแซวมากไม่ส่งดาวให้นะ
โอ้ย แหมพูดไปนั่นแหมก็ส่งเหมือนเดิมนั่นแหละพี่ชายผม
แซวมาก
ไม่ส่ง
แซวมากมีปัญหา โอ ซี มาไม่ช่วยนะบอกก่อนนะ
ไม่มีของไม่มีของ เริ่มเริ่ม
จะไปเล่นธนาคาร
อีวอก
อืม อะไรนะอะไรนะอะไรนะ